อดทนมามากแล้วคิดว่าบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องทนอ่ะพี่ คือแม่สาต้องใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำมาหากินเราแล้วต้องสร้างรายได้เราจากตรงนี้แล้วนะคะ มีช่อง YouTube ที่ไว้สร้างรายได้เรา นะ แล้วเรื่องอะไรเราต้องยอมให้คนมาเหยียบหัวเราทุกวันทุกวันมันเกินไปถ้าตรงไหนที่สู้ได้ก็พอจะสู้ได้ก็สู้บ้างเถอะ ไม่เป็นไรถอยไปถอยมา ป้าต้อยหวัดดีค่ะ แล้วนานๆทีนะที่หนูจะตอบโต้ใช่ไหมคะพี่จ้อม พี่ใบตอง ไม่ได้ตอบโต้ทุกครั้ง แล้วเมื่อวานคือมันทำอะไรน่าเกลียดมากพี่ นะและแม่สาเคยบอกไว้ว่ามีหวัดดีค่ะโอ้รถติดเพิ่งถึงบ้านพี่ไปไหนมา พี่จันทราแม่จันทราสวัสดีค่ะ ใช่ถ้าฟ้องก็ใช่แหละแซนนะถ้าฟ้องก็ฟ้องได้แหละค่ะแต่ว่าเราก็ต้องใช้เงินน่ะนะ เอาจริงๆถ้าพี่ดิ้งได้เข้ามอเกษตรเงิน10,000ก็ค่าเทอมลูกเราก็ได้แล้วใช่ไหมแล้วเราไปจ้างทนาย30,000เพื่อมาฟ้องมันอ่ะได้ค่าเทอมไอ้ดิ้งตั้ง3เทอมได้งวดรถแม่ตั้ง3งวดแน่แซนแล้วยังต้องไปเสียสุขภาพจิตอีก ไปส่งลูกขึ้นรถไฟฟ้าพระราม9 <laughs> กลับมาบ้านรถติดใช่ไหมคะพี่บุญเรือนสวัสดีค่ะพี่โสพีสวัสดีค่ะ พี่ GSJK นะ แล้วเราจะนิ่งเพื่อให้คนของมันได้ใจนะพวกมันก็เฮเฮกันใช่ไหม ทำลายเราได้นะยึดที่เราได้ให้เราเป็นคดีได้โดนคดีจนได้นะยึดที่เราทำให้เราโดนคดีแล้วยังมากล่าวหาเราอะไรอีกสารพัดเมื่อวานไปฟังมันด่าสิอะใครทนบ้าได้บ้างอะนะไปฟังมันด่าสิแล้วกล่าวหาว่าเราเนี่ยเอาลูกมาบังหน้าอย่างนั้นอย่างนี้คือเข้าไปในศาลนี่แม่สายังไม่ได้พูดอะไรสักคำยังไม่ได้มีการสืบสวนไต่สวนอะไรสักคำสักอย่าง ถ้าเป็นพี่พี่จะยอมเหรอถามจริงๆนะพวกพี่จะนิ่งได้เท่าหนูไหมแล้วมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่พูดอะไรแบบนี้แล้วไอ้นี่มันไม่ใช่แค่พูดครั้งเดียวแค่ครั้งแรกอะนะมันพูดทุกวันแล้วไม่รู้กี่คลิป นะถ้าเป็นพวกพี่พี่นิ่งได้เท่าหนูไหมแล้วไอ้นี่ปล่อยให้มันพูดได้ทุกวันทุกวัน แล้วแม่สาต้องมีพื้นที่หากินตรงนี้ที่มีจอเหมือนกันแล้วเรื่องอะไรเราต้องปล่อยให้มันเหยียบย่ำขนาดนี้อ่ะ ก็ใช่อยู่ค่ะว่านิ่งไว้ดีกว่านะดีกว่าคนอื่นมองอะดีกว่าค่ะแต่สุขภาพจิตเรามันแย่ แล้วแม่สาไม่ได้มีใครที่จะไประบายอะไรได้มากมายนะคะตรงนี้ก็คือช่องที่มี FC ที่มีพี่ๆน้องๆของแม่สาอยู่ตรงนี้นะทุกคนรับฟังทุกคน ปกป้องแล้วก็เป็นกำลังใจนะการที่เราจะไปยอมมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรอกมั้งเพราะว่ามันก็ไม่ได้ด่าเราหลังบ้านมันด่าเราหน้าบ้านแล้วมีคนไปเย้ยวเย้ยวเยอะไรกับมันใส่ร้ายใส่ความเราแล้วมีคนเชียร์มันด้วย มีคนเห็นดีเห็นงามกับมันด้วย ถ้าเราไม่ได้อยู่หน้าจอถ้ามันด่ามาหลังบ้านก็ว่าไปอย่าง ถ้าคิดว่ามันทำคอนเทนต์เราก็ทำคอนเทนต์บ้าง พระที่วัดยังมีความโกรธเลยนะเนี่ยไม่สาเป็นคนธรรมดา ฟ้องก็เสียตังค์อะพี่ใบตองเนาะ พี่วัน <laughs> โอ้โหจัดมันกับแม่สาดุมากไปแค่บางวันก็พอนะพี่อะไรที่มันหนักหนาเมื่อวานนี้คือหนักหนานะแม่สาคิดว่าหนักหนาสิ่งที่มันพูดนะคะก็เข้าใจแหละค่ะว่าคุณก็มาเป็นแขกดอยนะแต่ไม่ได้ดอยใช่ไหม เมื่อวานมันไม่ใช่วันอ่านคำพิพากษาและก่อนหน้าที่จะถึงวันขึ้นศาลแม่สาก็บอกแล้วว่ามาก็มานะอยากมาก็มาแต่คุณไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรเข้าล่ะ แล้วศาลท่านก็เห็นนะคะศาลท่านก็เห็นตรงกันกับท่านทนายว่าอาจจะสร้างความไม่สงบได้ก็เลยเชิญออกไป ถ้าคุณเป็นผู้เกี่ยวข้องจริงอ่ะศาลก็ไม่เชิญคุณออกไปหรอกค่ะ พี่ใหม่ช่างกุญแจสวัสดีค่ะ นะถ้าคุณเป็นผู้เกี่ยวข้องจริงๆศาลก็ไม่เชิญท่านออกไปหรอกท่านก็พูดดีๆน้ำเสียงก็นุ่มนวลพูดแบบพูดกับประชาชนทั่วๆไปที่ไม่มีอคติไม่มีความเกลียดชังอะไรส่วนตัวนะคะแต่พฤติกรรมของคุณน่ะหนึ่งมันไม่น่าไว้ใจแล้วสองคุณไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้นะคุณก็ได้บอกศาลไปแล้วว่าคุณเกี่ยวข้องยังไงแต่ว่าศาลก็เห็นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในส่วนของแพ่งคุณประสงค์ให้ฉันได้รับโทษทางอาญาซึ่งฉันก็รับสารภาพไปแล้ว ศาลท่านก็เลยบอกว่าตอนนี้วันนี้เป็นสืบพยานในส่วนแพ่งที่จำเลยกับ ผู้เสียหายที่โจทก์กับจำเลยเขาจะสู้กัน ในส่วนที่คุณเป็นพลเมืองดีที่คุณอยากให้ฉันได้รับโทษทางอาญาฉันก็รับไปแล้วก็คือหมดในส่วนนั้นแล้วจบในส่วนของคุณแล้วศาลท่านก็เลยเชิญให้ออกไปเพื่อให้ไม่ให้เกิดความไม่สงบอีก นะ แล้วมากล่าวหาต่างๆว่าแม่ชมพู่เอาลูกมาบังหน้าไปต่อรองค่าสินไหม 30,000 อะไรนั่นน่ะใช่ไหมคะถ้าแม่สาฟังไม่ผิดก็คือหาว่าแม่สาเอาลูกมาบังหน้าไปต่อรองให้เหลือค่าสินไหม 30,000 ถูกไหมคะมันพูดแบบนี้ใช่ไหมเมื่อวานนะซึ่งไม่เป็นความจริงเลยแม่สายังไม่ได้พูดอะไรประโยคไหนสักคำ ถ้าจะมาพูดขนาดนี้นะคะชมพู่ไม่เคยมาบังหน้าแม่หรือว่าแม่ไม่เคยเอาชมพู่มาบังหน้าเพื่อที่จะหากินหาเงินหรืออะไรสักอย่างนะถ้าจะบังหน้าก็ขอให้บังหน้ามันนั่นแหละ ทุกครั้งที่มันขับรถทุกครั้งที่มันทำอะไรผิดทำอะไรพลาดขอให้มึงสำนึกไว้ขอให้มึงระลึกไว้เสมอว่าชมพู่บังหน้ามึงทุกการเดินทาง มึงลืมตาขึ้นแล้วมึงไม่เห็นอะไรมึงมองอะไรไม่ชัดมองอะไรไม่เห็นให้มึงรู้ไว้เลยทุกการเดินทางของมึงไม่มีแสงสว่างให้มึงรู้ไว้เลย ให้มึงระลึกไว้เสมอว่าเป็นเพราะกูนี่แหละพูด พอเอาเข้าจริงแล้วไปศาลมันยากนะแซนนะถ้าไม่งั้นมันก็คงไม่ด่าเราหรอกเพราะไอ้พวกนี้มันชินกับการโดนคดีหมิ่นแล้วนะมันรู้ทางมันรู้ช่องแม่สาก็เหมือนกันนะแซนคือพอเรา คุกคีกับอะไรมากๆคุกคีกับเรื่องหมิ่นประมาทมากๆเราก็รู้ทางหนีที่ไล่นะต่อให้ก็เหมือนไอ้ไหลนั่นแหละมันก็บิดพอมีต้องให้จ่ายค่าสินไหมมันก็บิดคนที่ต้องตามก็คือเราคนที่ต้องตามก็คือโจทก์ ซึ่งค่าสินไหมก็ไม่ได้มากมายอะไร มันไม่จ่ายทำอะไรได้บ้างบังคับคดีบังคับคดีเราก็ต้องวิ่งเราก็ต้องตามมันเป็นอะไรที่มัน ไม่คุ้มอ่ะนะเอาจริงๆ ถ้าจะเอาศักดิ์ศรีคืนเราก็เอามันตรงนี้แหละ ใช่ใช่พี่เตียงมันบอกว่ามันตีแม่สาผิดเวลา ดูสิดูพฤติกรรมนะแต่ว่าเชื่อเถอะว่ากรรมจะตามมันในอีกไม่ช้านี่แหละเมื่อวานมันพูดหนักมากนะคะเมื่อวานมันพูดหนักหนามากคือจงใจจะทำให้ชีวิตเราย่อยยับเลย ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ มันหวังให้เราย่อยยับมันหวังให้เราแบบ ไม่มีที่ยืนเลยนะจะลากเข้าคุกจะเอาเข้าคุกให้ได้จะเอาเข้าคุกให้ได้ ดูสิ คือคำพูดน่ะหนักค่ะแต่ว่าพอไปขึ้นศาลแล้วโทษมันก็คือโทษคดีหมิ่นขนาดไอ้คนนึงนะที่มันพูดว่าแม่สาจะเอาปืนยิงกรอกปากพ่อแม่มันก็ยังไม่ได้หนักเลยน้องแซนนะแม่สาก็เลยเหนื่อยใจกับการที่จะต้องดำเนินคดีกับอะไรพวกนี้แล้วมันไม่คุ้มค่านะได้รับเกียรติรับศักดิ์ศรีคืนมาไหมมันก็ยังไม่คุ้มค่ามันก็ยังเดินอยู่คิดดูว่าคดีน้องชมพู่อะนะคะ ศาลตัดสินว่าเป็นผู้ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตจริงๆก็ยังได้รับการประกันตัวมันขนาดเรื่องหนักๆขนาดนั้นนะ ก็ยังออกมาลอยนวลได้แล้วเรื่องหมิ่นคดีหมิ่นนี่คือมันทำให้เราแบบ ด่ามาก็ด่ากลับไปซะดีกว่าแล้วก็จบๆแล้วก็ขายของทำมาหากินไป จะเอาเงินไปลงทุนก็ไม่คุ้มนะกว่าเราจะหาเงินได้นะ ขอบคุณค่ะพี่มาลี อืม ค่ะพี่ใบตอง ใช่แซนคงงั้นแหละนะคะคงงั้นแหละแม่ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละสักวันมันก็ต้องเจอวิบากกรรมบ้างแหละคนเรามันไม่มีใครที่จะเดินอย่างเดียวหรอกมันไม่มีใครที่แบบว่ามีแต่รุ่งอย่างเดียวหรอกมันไม่มีใครที่แพ้อย่างเดียวเหมือนกันนะ คนเราก็ต้องเกิดมาก็เจอทุกสิ่งทุกอย่างมาแหละน้องเมฆสวัสดีค่ะชีวิตมันไม่มีแต่รุ่งอย่างเดียวหรอกแล้วตอนนี้แม่เห็นแล้วว่ามันรุ่งริ่งเมื่อวานดูมันสบถดูมันโกรธดูมันเครียดนะเท่าที่เห็นเมื่อวานคือมันเครียดมากชีวิตมันรุ่งริ่งอาจจะเพราะว่าคราวก่อนรอบก่อนที่บอกว่าจะจ้างทนายมาสังเกตการณ์คงจะรับเงิน FC มาแล้วแล้วเมื่อวานเข้าไม่ได้ ก็เลยไปโกรธตรงนั้นก็เลยไปโมโหตรงนั้นที่รับเงิน FC มาแล้วเข้าห้องไม่ได้คือไปรับปาก FC ว่าจะทำแบบนั้นจะทำแบบนี้นะ แต่ทำไม่ได้ รับเงินเขามาแล้วรับปาก FC ไว้แล้วแต่ทำไม่ได้ไงทีนี้ก็เลยมาตีโพยตีพายมาโทษเรา พี่เจตเตอร์สวัสดีค่ะ อืม พี่เดอะเกียร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่จ้านั่นแหละพี่ก็รอให้มันรับผลกรรมของมันไปนะแม่สาก็พูดเรื่องนี้วันนี้นะจริงๆแล้วตั้งใจจะขายของค่ะแต่ว่าเมื่อวานสิ่งที่มันพูดมันหนักเกินไปนะคะนะหมูสิ่งที่มึงพูดมันหนักเกินไปแล้วพี่เห็นแล้วว่ามึงอ่ะจะไม่ได้สมหวังหรอกนะ จะลากคนนั้นเข้าคุกจะลากคนนี้เข้าคุกระวังจะเข้าซะเอง ขอบคุณค่ะพี่อะไรนะพี่กฤชพรเหรอคะ